การที่เราจะเป็น Thai Designer หรือเป็นคนทำธุรกิจอะ
อืม
เราจะฝากความหวังความอยู่รอดของธุรกิจของเราอะไว้กับเซเลบริตี้อย่างเดียวไม่ได้
อืม
แนวคิดเริ่มต้นมาอย่างนี้นะ
อืม
เพราะว่าสังเกตดีๆ ทุกวันนี้คนทำธุรกิจที่กระแสการเปิดตัวธุรกิจเขาแรงๆอะส่วนใหญ่มักจะผูกตัวเองไว้กับ Celebrity Endorsement
เออ
แต่ไม่ได้มีนวัตกรรมหรืออะไรที่นำเสนอสิ่งใหม่ๆให้กับวงการธุรกิจหรือสังคม และเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า
อ้าว แต่ว่าสังคม
เป็นปัจจัยหนึ่ง
แฟชั่น มันก็มักจะถูกมองว่า ก็ให้ดาราใส่ ไม่ใช่เหรอ?
คือยอมรับว่าในช่วงเวลาหนึ่งของการทำแบรนด์ POEM อะดาราเซเลบหลายๆคนก็เป็นเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยอะแล้วเขาก็ใส่ชุดของเรา
เออ เออ
เขาก็พร้อมจะ support เราเหมือนใส่ชุดทำคอนเทนต์ให้
อืม
บางทีน้องแพนเค้กอย่างเงี้ยน่ารักมาก ซื้อชุดไปเดินมาซื้อชุดรูดบัตร
เออ
กลับไปบ้านใส่ชุดทำคอนเทนต์ให้ คืออะไร
ฮะ
คือเออลูกค้าระดับแพนเค้กเขมนิจบางคนก็บอกแบรนด์ส่งให้
ซึ่ง
หรือบางทีก็เขาก็จะคิดว่าแบรนด์ให้ยืม
เออ
แต่บางทีมันมีลูกค้าเซเลบที่มาซื้อเราไปทำคอนเทนต์ด้วยเราก็งงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถามว่ามันดีไหมมันดี แต่ถามว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืนที่สุดในมิติแห่งการทำธุรกิจอ่ะพูดอย่างนี้ก่อนเราอยากเป็นแบรนด์ที่เขารู้จักเพราะเรามี
อืม
solution อะไรให้กับเขาในฐานะที่เขาจะมาเป็นลูกค้ามากกว่า
อืม
แล้ว solution หนึ่งที่เราคิดว่าเราจะทำได้ดีเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการทำชุดที่มันเหมาะสมกับบุคคลผู้คนที่หลากหลาย
อื
อ่า
ม
คือมันมีทั้งดีไซน์และไซส์ที่อย่างน้อยมันจะมีสักดีไซน์หนึ่งไซส์หนึ่งอ่ะที่คุณจะใส่ได้และมันจะโอบรับความเป็นตัวตนของตัวคุณ ด้วยความที่แบรนด์เริ่มต้นจากการที่เป็นร้านแล้วเรามี tailor-made ด้วยไงพี่อาร์ม
อืม
ช่วง ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยร้าน POEM จะทุกคนจะรู้ดีว่าร้านเนี้ยรับตัดวัดตัวตัด
อืม อืม
อ่าใช่แล้วเรา develop ตรงเนี้ยมาเป็นข้อความอันนึงในช่วงหลังโควิดว่า diversity เนี่ยในในการเป็นดีไซเนอร์เนี่ยมันคือการโอบรับที่
เออ
รูปร่างและบุคลิกที่หลากหลาย